ครับก็สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานแถลงข่าวนะครับสำหรับ Mean Sitcom World ที่ร่วมกับทาง VLIVE นะครับเดี๋ยวจะจัดงานเอ่อเป็น fan meeting รูปแบบใหม่แบบซิทคอมนะครับผมในวันที่ หก กันยายนนี้ครับผมตอนวันนี้ก็ถือถือว่าเป็นวันแถลงข่าวมีน้ำจิ้มเล็กๆ ให้ดูซีนสั้นๆประมาณ ห้า นาที แต่วันจริงเนี่ยมีเวลาประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งกับซิทคอมเรื่องนี้ครับผม
ถือเป็นการเล่นซิทคอมครั้งแรกของมีนเลยใช่ไหม
จริงๆมีมีโอกาสเล่นซิทคอมมาบ้างแล้ว หรือเพื่อนๆในเนี้ยทุกคนก็มีโอกาสมาบ้าง แต่ว่าครั้งเนี้ยความแตกต่างกับซิทคอมทั่วไปที่ฉายในทางทีวีก็คือ ในซิทคอมทั่วไปมันก็มีโอกาสที่จะ cut มีโอกาสที่จะอ่ะเดี๋ยวเล่นใหม่อะไรเงี้ยฮะแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นคล้ายๆ stage stage performance ที่จะต้องแบบเล่นไปเลย cut ไม่ได้ตัดไม่ได้นะครับผมมันก็เลยเป็นความท้าทายใหม่ของพวกเราทุกคน
ใช่
อ๋อจริงเหรอ
ง่ายไหมง่ายไหมพี่แซม
ใส่เราเราเหมือนเมื่อกี้ที่แบบตอนซ้อมเราได้มาใส่ inner แบบโอ้ inner แรงมาก
เหนื่อยเหมือนกันนะคะจริง
พูดดังหน่อยนี่
ๆค่อนข้างค่ะ
พูดดังหน่อยพูดดังหน่อยไม่ไม่
ค่อนข้างค่ะ
ยังสนุกเหมือนเดิมไหมกลับมาเล่นร่วมงานกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง
<laughs>
สนุกค่ะ เพราะจริงๆก็ถ่ายบังเอิญรักกันอยู่แล้วด้วยใช่ค่ะก็แบบ
อ่าใช่ครับผม
สนิทกันอยู่แล้ว
ครั้งนี้มันสดๆไงแบบ
เนาะอืม
ท้าทายค่ะ
เออ
ท้าทายท้าทายมาก
อาถาม
ครับผม
แต่ละคน
ก็คือแขกรับเชิญส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคนที่ร่วมงานกับมีนมาอยู่แล้วทั้งนั้นอาจจะมีเปรมที่ยังไม่เคยร่วมงานกันจริงจังแต่เราก็สนิทเจอกันบ่อยนะครับผมแล้วนอกจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นอกจาก ห้า คนนี้เนี่ยยังมีอีกหลายคนแต่ว่าเรายังไม่เปิดเดี๋ยวขอเก็บไว้ค่อยๆเปิดทีละคนทีละคนละกันนะฮะ
ถามคุณแปนครับผมห่างหาย
ครับ
ไปนาน <laughs> กับการกลับมาจิ้นวันนี้เป็นไงบ้างครับบรรยากาศการร่วมงานกับมีนครับ
ความจริงก็รู้สึกท้าทายเนาะเพราะว่ามันเป็นไลฟ์ด้วยครับผมแล้วก็ทุกอย่างมันต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะตามที่วางไว้ทุกอย่างครับผมแล้วก็ขึ้นอยู่กับปัจจุบันว่าสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วก็ต้องแก้ตรงนั้นครับผมก็ถือว่าท้าทายแล้วก็สนุกสนุกทุกครั้งครับที่ได้ร่วมงานกับมีนเพราะว่าเราคุยกันแล้วรู้สึกว่ามันลงตัวทุกเรื่องทุกๆเรื่องครับผมอย่างไลฟ์ครั้งนี้ก็เช่นกันเพราะว่า
อืม อืม
ก็ได้มีโอกาสคุยก่อนที่จะมีความคิดว่าจะจัดไลฟ์ด้วยใช่ครับผม
อ่าใช่ครับผม
จะเป็นการซ้อมความจิ้นก่อนที่จะลงสนามจริง
<laughs> จริงๆสนามจริงเนี่ยไปเยอะแล้วนะ
ใช่
สนามจริงก็ถ่ายไปอุ้ยจะครึ่งจะครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเกินครึ่งมาแล้วครับ
อุ้ย
แล้วก็ถ้าถึงวันงานเนี่ย อุ้ยพูดได้ไหมอะเดี๋ยวเราพูดเดี๋ยวเราพูดวัน press con บังเอิญรักดีกว่าฮะโอเค
ไฟมันร้อนๆไหม
เออ
ความจิ้นมันจะขนาดไหนคะ
รู้สึก สำหรับซิทคอมเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ อืมก็ แล้วแต่แล้วแต่คนดูดีกว่า คือเราเราก็เล่นตามบทบาทที่เขาให้มา ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของความรักในเรื่องก็ มันคือความสนุก ความเป็นเพื่อนความแบบว่า
อืม เฮฮา
เฮฮามากกว่า แต่ว่าไม่รู้ว่าคนดูดูแล้วเนี่ยจะเอ๊ะมีมุมไหนที่แบบ
เอาไปจิ้นได้บ้างใช่ครับ
คิดแบบนั้นหรือเปล่าครับผมอืม
อ่ะของเปรมเปรมบ้างค่ะ อ่า ยังไงครับเป็นเมื่อกี้
ครับ
เรื่องนี้ต้องพูดเองเหรอคะหรือยังไง
ก็เล่นเป็นเพื่อนกัน
เป็น
อืม
ดีกว่า
ตัวแทนเป็นตัวแทนเพราะว่าถ้ามาถ้ามาเป็นคู่เนี่ยเขาจะแซวได้ไม่เต็มปากครับ
ตัวแทนดีกว่า
อันนี้ก็คือให้เขาแซวแบบว่าถึงคนที่ไม่ได้มาแล้วกัน
อืม ใช่ให้เขาพูดถึงดีกว่าอืม
ใช่ก็สนุกสนานครับผม
เห็นครั้งนี้มีทุ่มทุนควักกระเป๋าเจ็ดหลักเลยใช่ไหมครับ
ฮะ ใช่ใช่คือตอนแรกเอาพูดพูดตรงๆเลยนะ ตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าเราเห็นคนอื่นๆทำไลฟ์กันแล้ว เราก็เห็นเขาจัด ซี จี บ้าง จัดนู่นนั่นนี่บ้าง เราก็อุ้ยเขาน่าจะลงทุนเยอะ เราเล่นง่ายๆดีกว่าแบบเอาพ็อปมาวาง น่าจะแบบเอ้ยราคาไม่แรงมากเท่าไหร่ เสนอราคาไปมานะฮะ เหงื่อตกถึงข้อเท้านะครับผมแต่ว่า เราอยากทำไง เราอยากทำเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันแตกต่างแล้วก็ใหม่ ซึ่งเราเชื่อนะว่าสุดท้ายแล้วมันจะคุ้มทั้งในแง่ของ ผู้รับชมแล้วก็ตัวเราเองด้วย มันคุ้มค่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งงานที่คุ้มค่าสำหรับทุกคนครับผม
แสดงว่างบก็เกินมากพอสมควร
มากๆ เรียกว่ามากๆเลยดีกว่านะฮะ ก็ตอนนี้ก็เจ็ดหลักแล้วอ่ะ
พี่สนุกช่วยยังไงบ้างครับผู้จัดการเรา
พี่สนุกก็สำหรับรถใหม่พี่สนุกก็ยังอยู่ดียังอยู่ดีครับ ก็คือเราก็ช่วยกันนี่แหละ รวมๆกันนะครับผมกับทางบริษัท Ultimate Two ครับผม
อ่ะแฟนๆต้องติดตามได้ช่องทางไหนหรือว่าเข้ารับชมได้ยังไงบ้างครับมี
ครับผมสำหรับ Mean Sitcom World VLIVE นะครับ ก็ติดตามได้ทาง VLIVE เท่านั้นเลยนะครับ เท่านั้นนะครับ เราจะเริ่มขายบัตรวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ VLIVE ซึ่ง ก็แล้วแต่แต่ละประเทศว่าจะราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นประเทศไทยก็จะตกประมาณ แปดถึงเก้าร้อย บาท ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ สามารถรับชมได้ สองร้อย กว่าประเทศทั่วโลกพร้อมๆกันเลยนะฮะ ในวันที่ หก กันยายน เวลา สี่ โมงประเทศไทย ก็ จี เอ็ม ที บวกเจ็ดนะฮะ ทุกคนไปบวกลบกันแต่ละประเทศเอานะครับผม ครับผมก็คือเราตั้งใจจริงๆ แล้วเราคิดว่าในราคานี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆ สามารถดูได้ สอง device ตอนไลฟ์นะฮะ แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ ห้า device ซึ่งคุ้มคุ้มจริงๆ
กี่ประเทศนะที่
สองร้อย กว่าประเทศ ถ้าให้ผมไล่เนี่ยก็ฟุตนี้ก็จะประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง
มีซับด้วยเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอสุดท้ายนะ ผมลืมครับผมสำหรับแฟนต่างชาตินะครับ มีซับไตเติลย้อนหลังนะครับผมไม่เกิน สอง อาทิตย์จะทำซับไตเติลให้ครับผม